จังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่สนามกีฬาทางอากาศออกเตือน อย่าชอบขึ้นไปเสี่ยงบนที่สูง ไม่ควรขึ้นเขาอ่างแก้ว ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยว หากได้รับอันตรายต้องรับผิดชอบตัวเอง ด้านเจ้าของพื้นที่เผย หากทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว คงต้องทำที่กั้นไม่ให้ผู้ที่ไม่มีเกี่ยวข้องขึ้นไป เมื่อเวลา 17 นาฬิกาจากกรณีที่มีติ๊กต็อกนำภาพกลุ่มรถจักรยานยนต์พากันมาเป็นกลุ่ม พยายามที่จะขี่ขึ้นไปบนสนามกีฬาทางอากาศหรือร่มร่อน บนเขาอ่างแก้วหมู่ที่ 4 ตำบลหนองใหญ่ อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี แต่พอขึ้นไปถึงเนินชันขึ้นไม่ไหว เบรกกระทันหันทำให้รถในกลุ่มนั้นชนท้ายและล้มกลิ้งลงไป ไปโดนรถคันอื่นๆอีกหลายคันล้มเป็นจำนวนมาก นับว่ายังโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ส่วนอีกคลิปหนึ่งนั้น เป็นรถจักรยานยนต์ที่ขี่ขึ้นไป และขากลับต้องเข็นลง เป็นทางลงดินไม่สามารถที่จะขี่ลงได้ โดยถนนเส้นดังกล่าวนี้มีระยะทางประมาณ 4 กิโลเมตร ไม่ได้ใช้เป็นเส้นทางสัญจร เนื่องจากไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยว และไม่มีบ้านคนอาศัยอยู่ ซึ่งในวันนี้ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่เขาตรวจสอบพบว่าถนนเส้นดังกล่าวเป็นเนินสูงลาดชัน รถจักรยานยนต์รวมถึงรถยนต์หากจะขึ้นไปถึงจุดสูงสุดนั้น คนขับขี่ต้องมีความชำนาญ รวมถึงต้องเป็นรถที่มีการขับเคลื่อนแบบ4ล้อ อีกทั้งถนนก็คับแคบ ที่ทางเทศบาลตำบลหนองใหญ่ได้มีการประชาสัมพันธ์ห้ามรถทุกชนิดขึ้นไป แต่ก็ยังมีบางรายไม่ฟัง ยังจะพยายามลักลอบขึ้นไปเพื่อพิชิตจุดเสี่ยง และไปถ่ายวิวบนยอดเขา จากการสอบถามร้อยตำรวจตรีวีรยุทธ์คำชัย เจ้าหน้าที่ที่ดูแลสนามกีฬาทางอากาศหนองใหญ่แห่งนี้เผยว่า เส้นทางนี้ทำเพื่อรองรับนักกีฬาร่มบินที่ขึ้นไปฝึกซ้อม และเป็นสนามแข่งขันร่มบินระดับประเทศ ที่ทางประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ อาทิการแข่งขันเอเชียนเกม ซีเกม จึงไม่ได้อนุญาตให้ชาวบ้านหรือประชาชนทั่วไปขึ้นมาบนนี้ได้ โดยเฉพาะกลุ่มที่ชอบขึ้นมาสร้างคอนเทนต์ จึงอยากจะฝากเตือนว่าไม่ควรจะขับขี่ขึ้นมา เนื่องจากเป็นทางสูงและคับแคบ เสี่ยงต่ออันตราย หากได้รับบาดเจ็บแล้วก็ต้องรับผิดชอบตัวเอง
คือเส้นทางนะครับมันไม่ใช่ทางสัญจรนะครับเรา ขอพื้นที่กับป่าไม้เพื่อทำสนามกีฬาทางอากาศ ร่มร่อนครับผมเพื่อใช้ในการแข่งขันซีเกมยูธโอลิมปิกเอเชียนเกม ซึ่งเส้นทางนี้ทำมาเพื่อการรับส่งนักกีฬา ขึ้นไปโดดร่ม นะครับไม่ได้ให้ชาวบ้านไว้สัญจรเลยนะครับแต่ตอนนี้มันอยู่ในห่วงระหว่างกำลังการก่อสร้างก็จะมีน้องๆวัยรุ่นที่ พูดต่อๆกันว่ามันยากมันอะไรเขาก็จะมาอยากลองขี่กันก็มันก็เลยเกิดอันตราย
ครับ
แต่เราได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วว่าเราไม่ได้อนุญาตให้ขึ้นครับ
อ๋อ
ทางนี้ก็เดี๋ยวในอนาคตก็จะมีเจ้าที่มาคอย ควบคุม
ครับ
ในเรื่องของการขึ้นลงครับแต่ตอนนี้มันยังไม่เสร็จครับ
อืม
ก็ ไม่ต้องมาลองครับคือถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็จอดแล้วลองเดินขึ้นมาก่อน
ครับ อืม
คือมันไม่คุ้มครับ แต่ถ้าน้องคิดว่าน้องมั่นใจจริงๆใส่อุปกรณ์ safety
ครับ
นะครับ แต่ยังไงยังไงมันก็อันตรายอันตรายครับเพราะว่าขนาดเรายืนยังยืนไม่อยู่เลย
อืม
ครับแล้วก็ตรงเนี้ย
อืม
เราได้ห้ามไปแล้ว
ครับ
นะครับ ก็ น้องก็ต้องดูแลตัวเองรับผิดชอบตัวเอง นะครับ
อืมไงครับพี่
ครับ พื้นที่ข้างบนเนี่ยนะครับมันอย่างที่เห็นก็คือมันขึ้นมายากอยู่แล้ว
ครับ อ่า
บางทีในเรื่องของการช่วยเหลือของทีมงานกู้ภัยหรือเจ้าที่เนี่ย
ครับ
อาจจะขึ้นมายากหรือช้า
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ควรจะมาลองดีกว่า ครับมันอันตรายครับ
อืม
ทางด้านนายกมลเลิศประเสริฐเวชนายกเทศมนตรีตำบลหนองใหญ่เจ้าของพื้นที่ได้กล่าวว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนขึ้นเขาอ่างแก้วเป็นของทางหลวงชนบทที่ดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่ต้นปีแต่ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยเพราะฝนตกลงมา หลังจากที่เห็นในโลกโซเชียลว่ามีรถจักรยานยนต์ขึ้นไปล้มก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ว่าไม่ให้รถขึ้นไปโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์แต่ก็ยังมีกลุ่มวัยรุ่นที่ไม่เชื่อฟัง จึงอยากเตือนไปถึงผู้ที่มีความคึกคะนองไม่ควรขึ้นไปหากไม่ชำนาญก็จะได้รับอันตราย โดยที่หลังจากก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการมอบให้กับทางเทศบาลดูแลก็จะมีการวางมาตรการด้านความปลอดภัยทันที อาจจะต้องทำไม้กั้นขึ้นลงให้เฉพาะผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้ขึ้นไปเท่านั้น
คือจริงๆอ่ะถนนมันก็ยังไม่เสร็จนะแล้วก็ มันเป็นถนนที่มันสูงชัน พวกรถเครื่องเนี่ยไม่น่าขึ้นไปเพราะมันอันตราย แล้วทางที่มันลงมาเนี่ย มันเร็วไม่ได้เพราะทางเนี่ยทำไว้สำหรับไอ้พวกนักกีฬาเขาขึ้น เดินขึ้นไป ซ้อมบิน แค่นั้นเอง คือรถพวกรถเครื่องรถอะไรเนี่ยเขายังไม่ให้ขึ้น ทีนี้มันขึ้นไปมันก็มีอันตราย
ครับ
อืม
ต่อไปอนาคตข้างหน้านี้จะมีการประชาสัมพันธ์หรือว่าการใช้ไม้กั้นหรืออะไรหรือเปล่าครับ
คือต่อไปเราก็คงกำลังคิดกันอยู่ว่าจะใช้ไม้กั้นดีหรือจะใช้แบบไหนดี กำลังคุยกันอยู่แต่ว่าตอนนี้ทางหลวงชนบทเขายังไม่ได้มอบให้เรา เราก็ทำอะไรไม่ได้
เส้นทางนี้ก็คือไม่ใช่ของประชาชนทั่วไปใช้เพียงแต่ว่าใช้ไว้นักกีฬา
ใช่
ไปซ้อมทำอะไรครับตรงนี้
ใช่ใช่
เขาเอาไว้ใช้ทำอะไรครับข้างบน
ก็เอาไว้สำหรับนักกีฬาที่จะขึ้นไป
โดดร่ม
โดดร่มตรงเนี้ย
อ๋อไปฝึกใช่ไหมครับ
ไปฝึกส่วนมากจะเอารถมาจอดตีนเขา
ครับ
แล้วก็จะมีรถคอยรับขึ้นไป
อ๋อถ้าอย่างนั้นจะปลอดภัยกว่า
มันปลอดภัยกว่าเพราะไอ้รถรับเนี่ยมันเป็นรถโฟร์วิล
ครับ
แล้วมันก็ชำนาญทาง
ถ้ามอเตอร์ไซค์นี่ก็คืออันตรายแน่นอน
อนาคตอาจจะไม่ให้ขึ้นเลย อาจจะไม่ให้ขึ้นเลย เพราะมอเตอร์ไซค์เนี่ย มันส่วนมากมันจะลงเร็วไง
อืม
แล้วลงเร็วมันก็บางทีมันเบรก
ครับ
บางทีไปเบรกล้อหน้ามันก็หัวทิ่มแล้ว
อ๋อ
เพราะบางทีมันลงมาอย่างเงี้ยรถเครื่องไอ้รถมอเตอร์ไซค์อ่ะบางทีมันเผลอไป เบรกหน้าหน่อยเดียวมันก็ตีลังกาแล้ว
ครับ
News24 วิสารชลบุรีภาพข่าวลีลาทิพย์ศรีรายงาน